สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟ <coughs> ประจำวันที่ 5 เดือน 2 นะครับ ทองนะครับ ตอนนี้เนี่ยโซนของแนวรับนะครับ จะอยู่ที่ 2029 ตีสัก2029โดยประมาณนะครับ ถ้ามันหลุดลงมาได้นะครับ มันก็จะมาแตะแตะแถวๆนี้ 2022 นะครับ ถ้าเราดูใน MT4 เนี่ย เดี๋ยวเรารอ 23 วิ M30 ปิดแท่งนะครับ ถ้ามันปิดแท่งแล้วมันเป็น V shape นะครับ ก็คือมันมีโอกาสที่จะย่อขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามันปิดแท่งแล้วมันวูบลงก็คือมันลงนะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันแล้วกันอีก10 วินะครับ ถ้าดูเป็นแท่งเทียนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะมึนหน่อย ลองดูไปกราฟเส้นนะ M30 นะโอ้โคมิเตอร์ว่าไง โคมิเตอร์ โอเค ยังให้ลงไม่ได้ มันก็จะ rebound แถวๆนี้ ไม่เชิง rebound ย่อขึ้นนะครับ แต่เทรนมันก็ยังโดนกดลงอยู่นะครับ คือถ้าใครจะ buy เนี่ย อย่างช็อตอย่างเงี้ย คุณ buy ได้ buy ได้เลย buy แบบกลางกิจอะสั้นๆนะครับ ก็คือประมาณนี้ แล้วก็เก็บแล้วก็ warp หนีไปเลยนะครับส่วนข่าวนะครับ ข่าววันนี้มีอยู่ 2 ตารางนะครับ ก็คือ 3 ทุ่ม 45 แต่ใน Forex Factory มันเป็นสีเหลืองอะนะ ก็ไม่ต้องใส่ใจกับมันมาก ไปใส่ใจสีแดงแล้วกัน 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มเนี่ย คาดการว่านะครับ ออกมาแข็งดีกว่าคาดจริงนะครับ ก็ make sense อยู่เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมัน 52.7 ครั้งนี้ 52.6 สถิติที่ผ่านมาก็สลับดอกแดงๆเขียวๆแดงๆเขียวก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะออกตามคาดการณ์นะ4 ทุ่มก็คือมันแข็ง คือถ้ามันแข็งก็แล้วทองมันสะบัดขึ้นก็ต้องลงนะครับ ส่วนข่าว3 ทุ่ม 45 ผมคิดว่าไม่มีเอฟเฟกอะไรมากนะครับ ก็ไปดูเอาว่ามันหลุดแนวรับไหมมันยังไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด แต่ถ้ามันจะย่อขึ้นนะครับ ก็ต้องให้มันหลุด 2036 ก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นได้เยอะนะครับ ถ้าขึ้นได้ไม่เยอะ มันก็วน loop อยู่แถวเนี้ย กรอบสามเหลี่ยมแถวเนี้ย 2034 นะครับ ถ้าเบรกไม่ได้ก็ย่อลงนะครับ ก็ H1 เป็นยังไง H1 ก็ยังปักลง H4 ก็ยังปักลงนะครับ ก็ให้แนวโน้ม D1 เนี่ยลงนะชัดเจนเลยเพราะมันเบรกมาแล้วนะครับ แล้วมันก็อยู่ตรงกรอบเหลืองด้วยนะครับ อยู่ตรงกรอบเหลืองด้วย ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ กรอบเหลืองมันอะหลุดออกมาแล้ว ทีนี้ถ้ามันลงมา test ได้มันก็ประมาณเนี้ย2026นะครับ มันก็คือ ยังขึ้นได้แล้วก็ลงได้ในขึ้นได้ในระยะสั้นๆ ใน time frame เล็กๆนะครับ แล้วก็ลงต่อ นะครับ ใครจะ sell ใครจะ buy ดูจุดเข้าดีๆ รอย่อก่อน นะครับ แล้วค่อย sell นะครับ ถ้าจะ buy ตอนนี้ก็ต้องดูจุดเข้าดีๆ ตอนนี้มันก็ยังย่อได้อยู่อีกนิดนึงนะครับพอบอลเกงกีมันก็กลับตัวแล้ว แต่มันย่อถ้ามันหลุดตรงนี้ก็คือมันขึ้นนะ202 2032 จดนะครับ 2032 จดนะครับ 2032 ถ้ามันเบรกขึ้นมันก็ย่อขึ้น ย่อขึ้นเสร็จตรงนี้ปึ้งก็ลงต่อ นะครับ ประมาณนี้วิเคราะห์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ